ขายอสังหา จำเป็นต้องมีนายหน้าจริงหรือขายเองได้ไหมนะคะขายเองได้ไหมผู้ซื้อผู้ขายพบปะพูดคุยกันเองตกลงกันเองได้ไหมได้ได้นะคะได้แน่นอนนะคะได้แน่นอนแต่ว่าจำเป็นหรือไม่นะคะในการเจรจาต่อรองนะคะผู้ซื้อก็อยากได้ของถูกผู้ขายก็อยากได้ของแพงและในระหว่างที่ต่อรองราคาให้เป็นไปตามที่แต่ละฝ่ายต้องการนั้นน่ะสามารถรักษาระดับอารมณ์ได้ไหมนะคะอย่างกรณีเราเป็นเจ้าของทรัพย์น่ะเราตั้งไว้ราคาห้าล้านเขาต่อเราสักสามล้านเอออันนี้เสียอันนี้พังอันนี้ราคาประเมินตกแล้วนะค่าเสื่อมบ้านมันหลายปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเจ้าของบ้านจะรับได้ไหมคะเจ้าของบ้านจะรับได้ไหมนะคะผู้ซื้อพูดออกไปกล้าพูดไหมกลัวจะเขาจะโกรธไหมนะคะอันนี้คือประเด็นนะคะนี่คือประเด็นนะคะกรณีเป็น คนซื้อนะคะ ถ้าเจ้าของบ้านบอกไม่เดือดร้อนนะคะไม่เดือดร้อนค่ะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เออมีก็เอาไว้อย่างนี้แหละไม่อ่าคนคนซื้อจะแบบหมั่นไส้ป่ะคนซื้อจะรู้สึกหมั่นไส้ไหมเอ้าไม่เดือดร้อนขายทำไมอะไรเงี้ยต่อก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระหว่างเรื่องการเจรจาต่อรองซื้อขายทรัพย์นะคะ คนซื้อก็อยากได้ของถูกไงคนขายก็อยากได้อยากได้ราคาตามที่อยากได้ราคาดีอยากได้แพงที่สุดนะคะกำไรสูงสุดเพราะฉะนั้นนี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละนายหน้าจึงเกิดขึ้นเป็นตัวกลางเป็นตัว กันชนนะคะในการปะทะอารมณ์ระหว่างสองฝ่ายรับไม่ได้หรอกยิ่งยิ่ง ยิ่งแบบต่อรองกันเยอะนะคะต่างคนต่างแบบมันเป็นเรื่องของเอ่อการขาดประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต่อรองได้ตามราคาตัวเองต้องการนั่นคือกำไรของฝ่ายนั้นจริงไหมคะเพราะฉะนั้นนี่แหละจึงเกิดความจำเป็นของการมีนายหน้านะคะจึงเกิดความจำเป็นของนายหน้าเพราะว่า แต่ถ้ารักษาระดับอารมณ์ตัวเองได้มีเป้าหมายอยู่ในใจก็อย่างที่บอกนะคะอย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนว่าถ้ารักษาระดับอารมณ์ของตัวเองได้มีเป้าหมายแล้วนะคะ ค่านายหน้าก็ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะตามกฎหมายกำหนดไม่ได้มากนะคะไม่ได้มากให้เขาทำหน้าที่ไปเถอะรับรองว่าจะได้ดีลดีๆนะคะที่แบบวินวินทั้งสองฝ่ายจึงเกิดกระบวนการนายหน้านี่เป็นอาชีพที่แบบมีมาตั้งแต่โบราณนานนมนะคะถามว่ามันจะหมดไปไหมเดี๋ยวนี้มีสื่อโซเชียลสามารถลงในสื่อโซเชียลได้เองต่อรองได้เองแชทได้เองก็มีนะคะก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะมีมีส่วนหนึ่งที่สามารถตกลงกันได้เองนะคะแต่นายหน้าไปสำนักงานที่ดินเลยจะเห็นนายหน้ามากมายทำหน้าที่ตรงนี้อยู่นะคะให้เขาช่วยคุณเถอะค่ะ